สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่า support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะ support เสร็จแล้วรบกวน add ไลน์มาหาแม่หมอนิดนึงนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะให้วอลเปเปอร์และก็ปฏิทินเสริมดวงให้นั่นเองนะคะมาค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นไพ่ใหม่ไพ่สวยมาก นะคะสวยสุดๆเลยนะคะเราก็เลยเอามาเปิดเลยและเราก็เลยตั้งชื่อว่าณพลังงาน นะคะพลังงานณสถานที่คุณอยู่อาศัยณตอนนี้เวลานี้นะคะเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณพลังงานนะคะที่คุณพำนักอาศัยอาจจะเป็นเมืองนอกหรือว่าตรงไหนก็ได้นะคะบ้านของคุณก็ได้นะคะคอนโดของคุณก็ได้พลังงานนั้นต้องการสื่อสารอะไรกับคุณอยากบอกอะไรคุณขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะคะช่วงแม่หมอนะคะขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางให้มาเปิดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะนะคะขออนุญาตนะคะพลังงานนะคะณที่คุณพักอาศัยอยู่นะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอาจจะเป็นคอนโดบ้านเช่าหรืออะไรก็ตามเป็นพลังงานนะคะทุกคนไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางนะคะเป็นพลังงานนั่นเองนะคะทุกคนขามาค่ะณตอนนี้เวลานี้เขาอยากจะบอกอะไรกับทุกคนคะนะคะพลังงานที่คุณพักอาศัยอยู่ในตอนนี้เวลานี้เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณเขาอยากจะให้ทุนคุณทำอะไรให้เขาหรือเปล่าคะเขาถึงมาสื่อณค่ำคืนนี้วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดนั่นเองค่ะมาค่ะ ทุกคน ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนพลังงานที่บ้านที่คุณพักอยู่อาศัยตอนนี้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณขาดแคลนเขามองเห็นว่าบ้านคุณขาดแคลนเรื่องการเงินไฟแสงสว่างมีนะคะแต่ว่านะคะคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณอยากมีทรัพย์มีสินบ้านหลังนี้อยู่แล้วดีอยู่แล้วรวยดูนะคะเนี่ยพลังงานเขาอยู่รอบๆบ้านคุณเห็นไหมคะดูสองนี่คือพลังงานนะคะมีทั้งนะคะผู้ชายและผู้หญิงเป็นเงาดำๆสองนี้นะคะ สองดวงนะคะมาอยู่กับคุณและก็เขาจะมาช่วยเหลือคุณค่ะ ช่วยเหลือคุณนี่คือ King of Pentacles นะคะ พลังงานด้านการเงิน เขากำลังเห็นว่าคุณกำลังขาดแคลนเรื่องการเงินมีปัญหาเรื่องการเงิน เขาเห็นว่านะคะ แล้วเขาอยากจะมาช่วย support คุณในเรื่องการเงิน เขาจะทำให้คุณมีธุรกิจมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะเป็นนักธุรกิจที่มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอกคุณนะคะ คุณอย่าอ่อม คุณอย่ายม จงทำตัวให้มีความสุข ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณกำลังวางแผนอยู่ว่านะคะ จะทำธุรกิจอะไรดีที่ให้ครอบครัวคุณมีความสุข มีความสบาย มีคฤหาสน์หลังใหญ่ พลังงานที่บ้านหลังนี้สามารถช่วยคุณได้ค่ะนะคะ ที่บ้านหรือคอนโดหลังนี้ หรือห้องเช่านี้สามารถช่วยคุณได้นั่นเอง เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ และเขาจะนำพาความสำเร็จทางด้านการเงินมาสู่คุณนั่นเองนะคะ รู้ก่อนรับก่อนนั่นเองก่อนปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ ทุกคนและในเวลานี้ตอนนี้เขามองคุณเป็นอย่างไรคะ High Priestess เขามองคุณว่านะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเป็นคนเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น แต่ก็มีสองบุคลิกนะคะ เป็นคนสองบุคลิกนะคะ เป็นคนดูภายนอกเนี่ย ดูอ่อนหวานนะคะ ภายในก็แบบบางทีก็แข็ง บางทีก็อ่อนนะคะ นะคะ เป็นคนที่ support คนอื่นเก่ง แต่ลืม support ตัวเองนั่นเอง เป็นคน introvert ผสม extrovert ในบางครั้งนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ มีเสน่ห์พราว แล้วก็นะคะ คุณชอบศึกษาหาความรู้ในเรื่องอะไรคะ เรื่องไสยเวท หรือว่าคุณชอบฟังเรื่องลี้ลับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ คุณชอบนะคะ เกี่ยวพันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ ที่คุณเองก็หาสาเหตุไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมคุณชอบเรื่องแบบนี้ นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ พลังงานลึกลับมาบอกคุณนะคะ คุณจงเตรียมตัวมีความสุขได้เลยค่ะนะคะ เตรียมตัวได้เลยนะคะที่รักทุกคนค่ะ The High Priestess นะคะ คุณเป็นคนที่มอบความสุขให้กับคนอื่น ถึงเวลาแล้วที่พลังงานสิ่งลี้ลับจะมอบความสุขให้กับคุณถ้าบ้านคุณนะคะ เป็นบ้านที่มีต้นไม้ใหญ่ คุณลองดูนะคะ แล้วก็จุดธูปบอกนะคะ แล้วเวลาสวดมนต์ก็แผ่เมตตาให้เขานั่นเองค่ะ แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา ยิ่งคุณชอบศึกษาเรื่องลึกลับ หรือว่าชอบฟังเรื่องลึกลับ ไปดูแบบว่าดูไพ่หรือว่าไปดูแบบช่องของคนนู้นคนนี้ นั่นแหละค่ะนะคะ คุณก็ดึงจงดึงเอาแต่พลังงานที่ดีๆ จากไพ่ไปนั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ Page of Wands ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ งานที่คุณทำนะคะ งานที่คุณทำ Page of Wands ธุรกิจคุณเป็นคนที่นะคะทำงานเก่งตั้งแต่เด็กแล้วธุรกิจการงานของคุณตอนนี้มันผ่านโปรเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเริ่มมีความสุขแล้ว สิ่งลี้ลับพลังงานลี้ลับนะคะ ณสถานที่คุณพักอยู่อาศัยอ่ะเขามองเห็นคุณนะคะ ช่วงเวลาคุณทำงานหรือทำอะไร เขาอยาก support คุณ ให้คุณเวลาคุณรู้สึกอ่อมรู้สึกยมอ่ะให้คุณทำใจให้นิ่งแล้วก็สวดมนต์นะคะ หรือว่าถ้าใครเป็นศาสนาอื่นให้ให้ทำใจให้สงบเท่านั้นเองค่ะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องการงาน ถ้าคุณกังวลเรื่องการงาน คุณปัดไปได้เลยค่ะ นับจากนี้การงานของคุณมันเริ่มนิ่งแล้วนั่นเองนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะ เพราะว่าขึ้น King of Pentacles นั่นเองนะคะ ในช่วงนี้เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ ขยันทำงานฝึกทำงาน เหมือนคุณได้ฝึกทำงานใหม่ๆ นั่นแหละค่ะ ตัวตนของคุณนะช่วงเวลานี้ พลังงานที่เขามองคุณอยู่ณบ้านของคุณหรือว่าอาคารที่คุณพักอาศัยนั่นแหละค่ะ เขากำลังมองคุณอยู่ณตอนนี้นั่นเอง ทุกโอ้ยขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะเขา The Fool นะคะเขาบอกว่าถ้าคุณได้รับรู้ข่าวสารนี้ช่วยปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ หรือเขาจะได้มาช่วยเหลือคุณช่วยปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระแล้วเขาจะได้มาช่วยเหลือคุณให้คุณมีทรัพย์มีสินบ้านหลังนี้อยู่แล้วดีบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยอาคารหลังนี้อยู่แล้วดีอาคารหลังนี้อยู่แล้วรวยไม่ว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์หรือว่าห้องเช่าหรือว่าคอนโดอะไรก็ตามนะคะและเขาบอกว่าให้คุณปลดปล่อยเขาเวลากรวดน้ำเวลาสวดมนต์ต่างๆนะคะแล้วเขาพอเขาได้รับแสงบารมีของคุณแล้วเขาจะมาบอกทิศทางในการทำให้การเงินของคุณไม่ได้ขาดสภาพคล่องอีกต่อไปนั่นเองนะคะช่วงเวลานี้คุณกำลังจะได้รับอิสระนั่นเองนะคะไม่ว่าอิสระทางเรื่องการงานหรือการเงินก็ตามนั่นเองค่ะนะคะแล้วไงต่อคะนี่คือพลังงานนะคะณสถานที่คุณอยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะคะเขามาสื่อตรงถึงคุณไม่ว่าคุณจะเป็นอยู่เมืองนอกหรืออะไรก็ตามแต่นั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณไม่ต้องกลัวสิ่งใดนะคะคุณไม่ต้องกลัวเขาด้วยนะคะเขาไม่ได้มาร้ายเขามาดีเขามาช่วยเหลือคุณและถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณสวดมนต์คุณทำตามศาสนาของคุณแล้วคุณจะได้สิ่งต่างๆตามที่คุณปรารถนาสิ่งที่มันเป็นหนักมันจะกลายเป็นเบาแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาและที่สำคัญให้คุณสวดมนต์หรือนะคะไปไหว้พระไหว้พระพระพุทธรูปนะคะไหว้พระพุทธรูปหรืออะไรก็ตามคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของคุณนั่นแหละคุ้มครอง นะคะ ปลดปล่อยเขาแล้วขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขามาเป็นเทวดาคุ้มครอง ขออนุญาตให้อ่าเทวอ่าเจ้าที่เจ้าทางอ่ะที่บ้านของคุณอ่ะให้เขาเข้ามาในบ้านของคุณตอนนี้เขารออยู่หน้าบ้านคุณ แล้วคุณขออนุญาตกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล แล้วขอให้อนุญาตให้เจ้าที่เจ้าทางอ่ะอนุญาตให้เขาอ่ะเข้ามาในบ้านของคุณ แล้วเขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขามาสื่อนั่นเอง ไม่รู้เขาติดตามคุณมานะคะ เขาติดตามคุณมา แต่ว่าเขาเป็นดวงจิตที่ดีนะคะ เขาติดตามคุณมาตั้งแต่ไหนแล้วก็ไม่รู้แต่เขาไม่สามารถสื่อสารกับคุณได้ เมื่อตอนนี้พลังงานนี้สามารถสื่อสารกับเขาได้ คุณก็ขอจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางสักห้าดอกนะคะนะคะ ให้ให้เขาเข้ามานะคะ เขาอาจจะเป็นญาติที่มีจิตสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละ เขาเป็นพลังงานที่ดีไม่ใช่พลังงานไม่ดีนะคะ เราบอกเลยเพราะเราแต่เราไม่มี sixth sense นะคะ ทุกคนต่อค่ะ ทุกคน Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ เราปรับอยู่ค่ะนะคะ แล้วคุณนี่คืออะไรคะ Six of Cup แล้วครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนะคะ นี่คือเขาได้เข้าบ้านคุณแล้วนะคะ เมื่อคุณขออนุญาตเจ้าที่เอาเจ้าทาง เขาก็จะได้เข้าบ้านคุณแล้วเขาก็จะนำเงินนำทรัพย์สินมหาศาลมาให้คุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาสื่อณตอนนี้พลังงานนะคะ พลังงานณสถานที่ที่คุณพำนักอาศัยณตอนนี้เวลานี้ล่ะค่ะนะคะ อาจจะเป็นบ้านหรือคอนโดหรืออะไรก็ตามนะคะ บ้านเช่าก็ตามนะคะ คุณจุดธูปบอกเจ้าที่ซะสักห้าดอกนะคะ แล้วขออนุญาตเจ้าที่ให้เขาเข้ามา เขาไม่ใช่ดวง เขาไม่ใช่สัมภเวสี เราบอกเลยเขาเป็นดวงจิตที่ติดตามคุณมาเนิ่นนานแล้วล่ะค่ะ แต่เขาไม่มีโอกาสมาสื่อสารนั่นเอง และถ้าคุณนะคะ รับเขาเข้ามาในบ้านนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วนี่คืออะไรคะ Six of Cup คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนะคะ ชีวิตของคุณจะเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มนะคะ ลูกของคุณคุณดูคุณมองสิคะ เขาอาจจะเป็นญาติของคุณที่ล่วงลับไปแล้ว แต่เขาเข้าบ้านไม่ได้ก็ได้นะคะ เขามองคุณอยู่ไกลๆ มองเห็นความสุขนั่นเองนะคะ นี่คือ Six of Cup ค่ะ และบางสิ่งบางอย่างคุณจะได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วเขาอยากบอกอะไรอีกคะ โอ้ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ Ace of Wands นะคะ ปัญหาอุปสรรคไม่มีเลยค่ะ มีแต่ชีวิตที่ราบรื่นนับจากนี้เมื่อเขาเข้ามาอยู่มาช่วยเหลือเข้าบ้านคุณนะคะ นี่คือ Six of เอ้ยโทษที Eight of Wands นะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะมีการแต่พุ่งนะคะ แสงสว่างในธุรกิจการงานของคุณมีแต่แสงสว่าง มีแต่คนอยากจะเข้ามาหานั่นเองนะคะ คุณเดินไปไหนก็เจอแต่แสงสว่าง จะไม่มีความมืดมนแสงตะเกียงในชีวิตของคุณก็จะบังเกิดขึ้น งานการของคุณก็นับจากนี้จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งหลังปีใหม่ไทยไปแล้วนะคะ ชีวิตของคุณงานของคุณก็ยิ่งจะเจริญรุ่งเรือง ยิ่งทำบุญให้เขาเร็วคุณก็จะได้รับเร็วนั่นเองนี่คืออะไรคะ Eight of Wands นั่นเองนะคะ ทุกคน Eight of Wands นะคะแปดไม้เท้าแปดไม้เท้าหมายถึงว่าความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานของคุณที่มันเคยติดขัดก็จะไม่ติดขัดอีกต่อไปนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะมาสื่อคุณนะคะ ทุกคนทุกคน Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ Six of Pentacles คุณขาดแคลนใช่ไหม คุณขาดแคลนใช่ไหมนะคะ นับจากนี้ที่คุณเข้ามาดูก่อนปีใหม่ไทย คุณจะมีเงินเข้ามา เงินเล็กเงินน้อย นี่คือเมื่อเขาได้เข้ามาอยู่บ้านคุณแล้ว เขาจะนำเงิน เขาจะส่งเงินให้คุณ เงินที่คุณก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆ เงินก็เข้าบัญชีคุณ เข้าบัญชีคุณ อาจจะเป็นลูกหนี้เอาเงินมาให้คุณก็ได้อยู่ดีๆ ลูกหนี้เอาเงินมาให้คุณนั่นเองนะคะ นี่คือถ้าคุณปรารถนาเรื่องเงินคุณจะได้รับทรัพย์ คุณจะได้รับเงินหกเหรียญคือได้เงินล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ วันนี้คุณอาจจะเป็นคนโชคดี แต่วันนี้คุณอาจจะโชคเล็กแต่อีกไม่นานคุณจะเป็นโชคใหญ่นั่นเอง เราพูดได้แค่นี้ค่ะนะคะ คุณจะโชคใหญ่เพราะขึ้น King of Pentacles ไม่โชคใหญ่ได้ไงคะนะคะ การงานของคุณก็จะเจริญรุ่งเรือง การเงินก็จะต้องเข้ามาสิคะนะคะ ครอบครัวคุณก็จะกลับมามีความสุขอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะนะคะ บ้านของคุณจะเป็นบ้านอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือไพ่ใหม่แบบใหม่ออริเลยนะคะ ทุกคนต่อค่ะ ทุกคน The Devil The Devil ค่ะ ระวังนะคะ เวลา ระวังนะคะ ระวังบางสิ่งบางอย่าง ระวังเรื่องอารมณ์ ระวังเรื่องคำพูดคำจานะคะ สมมุติว่าคุณจุดธูปแล้วมีคนมาบอกว่า โอ๊ยจะไปจุดมืออย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เราไม่สามารถพูดได้นะคะ ระวังคำหลอกลวงนะคะ แล้วก็เรื่องอารมณ์นะคะ นี่คือมันก็มีสิ่งไม่ดีนะคะ ดวงจิตที่แบบว่าสัมภเวสีให้คุณจุดธูปบอกว่าถ้าเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่จะมาช่วยเหลือเราเป็นสิ่งเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่ดีก็ขอให้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางเปิดเปิดให้เขาเข้ามาในในบ้านหลังนี้ แต่ถ้าเป็นสัมภเวสีที่ไม่ดีก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางไม่ให้เขาเข้ามาพูดแค่นี้ค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะมาสื่อนั่นเองนะคะ เขาไม่ได้มาร้ายกับคุณนะคะ เขามาดีนั่นเองนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าไม่ต้องกลัว เพราะว่าบางคนมีอคติ บางคนคิดว่าเอ้ยแบบ ไม่เอาอ่ะ ฉันกลัว เท่าเท่าที่นี้ฉันก็ไม่มีจะทานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เอานะคะ อย่าคิดอย่างนั้น เขามาเพื่อช่วยเหลือคุณนะคะ บางคนถ้าคิดอคติเราก็จะไม่ได้อะไรเลยนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนต่างก็มีดวงจิตดวงวิญญาณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในบ้านคุณนะคะ เมื่อเขาได้เปิดโอกาส เมื่อคุณเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาอยู่ในบ้านคุณ การงานธุรกิจการงานของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง นับจากนี้คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง คุณจะเป็นเซเลบ คุณจะสวยสง่า แล้วคุณจะได้มีปฏิสัมพันธ์หรือว่านะคะ ได้เดิน ได้เดินทางนะคะ เดินทางไปงานโน่นงานนี่นะคะ ได้ทำ relationship กับคนนั้นกับคนนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอกธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ และคุณจะได้เจอสังคมใหม่ๆ สังคมไฮโซ สังคมเซเลบที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะ เพราะขึ้น Queen Queen of Wands และใครจะเข้ามาหาคุณ ถ้าใครไม่ดีนะคะ สิ่งที่สิ่งนะคะ พลังงานณสถานที่บ้านของคุณที่เป็นสิ่งลี้ลับนี่นะคะ เขาก็จะปัดออกไปทันที นั่นเองคุณไม่ต้องกลัวค่ะ นับจากนี้ไพ่นี้คือไพ่ของคุณ ไพ่นี้คือไพ่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นโคตรดีเลยพลังงานโคตรฟูเลยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะ นี่คืออะไรคะนะคะ นี่คือนะคะ แสงสว่างในบ้านคุณและบ้านคุณนับจากนี้จะมีแต่แสงสว่างให้ระวังนะคะอ่า Knight of Wands นะคะ มีบอกว่าให้ระวังด้วยนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณระวังเรื่องบางเรื่องด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ เรื่องว่า เอ่อ สมมุติว่านะคะ อย่ายึดติดและอีกอย่างนึงคะ ก้าวไม้เท้า ก้าวไม้เท้าก็ระวังเพื่อนรอบข้างหรือสิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามานะคะ เวลาคุณจุดธูปหรืออะไรบอกให้จุดดีๆ แต่เรื่องการงานให้ระวัง ถ้าคุณตอนนี้คุณทำงานหนักใช่ไหมคะ มีปัญหาเรื่องงาน คุณพูดกับเขาเลยให้เขาช่วยเรื่องงานคุณปลดล็อกเรื่องงานนะคะ ถ้าคุณคิดจะออกจากงานหรือลาออกจากงานนะคะ ให้คุณบอกเขาว่าเออให้ช่วยคุณหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาจะปลดล็อกได้ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ถ้างานคุณมีปัญหาคุณบอกเขาเลยค่ะนะคะ เออเนี่ยมาถ้าสิ่งลี้ลับที่อยู่ณที่อย่างนี้ที่อยู่ใกล้เรานะตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องแบบนี้นะ การงานไม่ลงล็อกมีปัญหาแบบนี้แบบนี้ให้ช่วยเราหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วเราจะแผ่เมตตาให้นะคะ ให้ช่วยทำงานให้เราหน่อยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะช่วยคุณทำงานไม่เชื่ออย่าลบหลู่จงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกคนค่ะมาค่ะต่อค่ะ ว้าว ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือการพัฒนาตัวเองโอกาสใหม่ๆ คุณจะได้หลุดพ้นเห็นไหมคะนะคะ สิ่งที่มันอ่อมมันยมนะคะ สิ่งที่อ่อมที่ยมคุณจะได้หลุดพ้นและคุณอย่าลืมพัฒนาตัวเอง ดาวดวงใหม่ของคุณเกิดขึ้นอีกแล้ว นี่คือซิกโอ เลขดีมากนะคะ เลขดีมากนะคะ Six of Pentacles Six of Cups แล้ว Six of Swords หกดาบคือการพัฒนาก้าวไปสู่จุดที่คุณปรารถนานะคะ ถ้าคุณจะเดินทางนะคะ จะเดินทางหรือคุณอยากจะย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะคะ ให้ถ้าคุณอยากย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยจากบ้านหลังนี้มันเก่ามันอะไรก็ไม่รู้นะคะ คุณก็บอกเขาสักครั้งหนึ่งแล้วก็ชวนเขาไปอยู่กับคุณด้วยก็ได้นะคะ เขาจะพร้อมที่จะติดตามไปอยู่กับคุณนั่นเอง นี่สิ่งที่เขามาบอกค่ะ เขาพร้อมที่จะติดตามไปอยู่กับคุณทุกที่ทุกหนทุกแห่งเมื่อคุณนะคะ จุดธูปบอกเขาเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณจะย้ายบ้านนะคะ แล้วคุณจะได้บ้านหลังสวยกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เขาไม่ว่าอะไรเลยนะคะ แต่ณสถานที่คุณอยู่ตรงนี้มันโคตรดีเลยค่ะนะคะ มันจะทำเงินทำทองให้กับคุณนั่นเอง แต่ถ้าคุณอยากจะย้ายก็ชวนเขาไปด้วยนะคะ แล้วเขาจะทำเงินทำทอง เงินไหลทอง เงินไหลกองทองไหลมา นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายการเจรจา คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการเจรจาต่อรองดีลโปรเจกต์เรื่องอะไรต่างๆ คุณสามารถทำได้เลยการค้าพาณิชย์ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเทคโอเวอร์ได้หมด นะคะ ณ ช่วงนี้แค่คุณมีพลังงาน แค่คุณเชื่อในพลังงานของคุณแล้วคุณบอกนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าเออขอให้แบบว่าถ้ามีสิ่งดีๆ เป็นดวงวิญญาณที่จะเข้ามาติดตามคุณมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่สามารถเข้าบ้านได้ก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดที่เปิดทางให้คนให้ดวงจิตดวงนี้เข้ามาช่วยเหลือคุณ แต่เป็นดวงจิตที่บริสุทธิ์เป็นดวงจิตที่ดีนั่นเองนะคะทุกคนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จการดีลงานโปรเจกต์ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะ take over เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับการพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะ King of Cup คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นเหมาะสมที่จะเป็นพ่อของลูก แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าคุณได้สามีหรือว่าเจอคนรักนะคะ คุณอาจจะเจอคนรักเก่า คนรักเก่าอาจจะคิดถึงคุณ อยากจะกลับมา return กับคุณ ก็แล้วแต่คุณจะเลือกนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 Four of Pentacles เรื่องการเงินให้คุณรักนะคะ รักเงินนะคะ ถ้าคุณรักเงินสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอน เป็นเศรษฐีที่รู้จักใช้เงินนี่คือ Four of Pentacles เห็นไหมคะ เขาจะ นำพาความอุดมสมบูรณ์มาให้คุณนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม Four of Pentacles คือไพ่แห่งเศรษฐีนั่นเอง ไพ่แห่งรู้จักการเก็บการออมเงินผลหมากรากไม้ คุณรู้จักใช้รู้จักกินรู้จักขายแบ่งเป็นส่วนๆนั่นเองนะคะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ แบ่งสัดส่วนทางด้านการเงินนั่นเองค่ะ นี่คือนะคะ Four of Pentacles นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อค่ะ ทุกคน บางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวนะคะ แปด แปดถ้วยนะคะ แปดถ้วยนะคะ เวลากลางค่ำกลางคืนให้คุณอย่าลืมปิดหน้าต่างนะคะ ปิดหน้าต่างหรืออะไรที่มันแบบว่าทำให้คุณตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้คุณดูนะคะ ดูบ้านของคุณให้ดีนะคะ เวลาก่อนจะนอนฟืนไฟหรืออะไรช่วงนี้นะคะ ให้คุณสังเกตให้ดีแล้วถ้าคุณอยากจะออกจากบ้านนี้หรือว่าปล่อยบ้านนี้ให้คนอื่นเช่า คุณก็บอกเจ้าที่เจ้าทางหรือพลังงานตรงนี้นิดนึงว่าเออคุณจำเป็นจะต้องย้ายนะ เพราะว่าคุณไม่มีเงินหรืออะไรคุณก็บอกไป แต่ถ้าคุณจะซ่อมแซมบ้านหรืออะไร บ้านคุณเจอปัญหาปลวกขึ้นหรืออะไรคุณก็บอกเขานิดนึง แล้วเขาจะนำพานะคะ ทรัพย์สินมาให้คุณได้ปรับบ้านหลังนี้ให้เป็นบ้านที่สวยงามอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณจะปรับปรับปรุงบ้านนะคะ เขาบอกเลยว่าปรับปรุงได้เลยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านนี้มันมันเขาเรียกว่ามันทรุดโทรมใช่ไหมคะ คุณอยากปรับปรุง คุณยังไม่มีเงินจะปรับปรุง คุณก็พูดลอยๆเลยว่า เอออยากปรับปรุงบ้านหลังนี้ อยากปรับปรุงคอนโดนี้ อยากปรับปรุงห้องเช่าห้องนี้จังเลย อยากมีเงินขยายเป็นเพิ่มเป็นสองห้องสามห้องสี่ห้อง คุณก็พูดเลยนะคะ แล้วเขาจะมอบสิ่งดีๆมาให้คุณนั่นเองค่ะ ทุกคน Ten of Swords ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะจบลงแล้วค่ะนะคะ Ten of Swords ปัญหาที่คุณเจอหนักหนาสาหัสนะคะ เขาบางคนนะคะ เมื่อคุณแผ่บุญกุศลให้เขาแล้ว เขาจะไปจากคุณค่ะ สิ่งไม่ดี อะไรที่มันไม่ดีที่มันอยู่ในบ้านคุณ มันมีสิ่งที่ไม่ดี และมันมีสิ่งที่ดี อะไรที่ไม่ดีจะหลุดพ้นออกไปจากบ้านคุณค่ะ นะคะ แล้วชีวิตใหม่ของคุณจะได้เริ่มต้นขึ้นสักที นี่คือสิ่งที่เขามาบอก สิ่งไหนที่ไม่ดีที่อยู่ในบ้านคุณ สิ่งไหนที่มันเป็นดำๆที่อยู่ในบ้านคุณ จะได้หมดสิ้นสักที บ้านคุณจะเป็นบ้านหลังใหม่ อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ พลังงานลี้ลับนะคะ ที่อยู่นะคะ หน้าบ้านคุณ อยู่บริเวณบ้านคุณนั่นแหละค่ะ เขามาบอกนั่นเองนะคะ สิ่งที่ไม่ดีก็จะหลุดออกไปจากบ้านคุณ มนต์ดำอะไรก็ตามที่นะคะ มาทำให้คุณติดขัดในเรื่องบ้านเรื่องอะไรบ้านคุณนี่แหละค่ะนะคะ ที่คุณเจอปัญหาณสถานีตอนนี้ครอบครัวของคุณเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ชีวิตกำลังจะจบนั่นเองนะคะ ปัญหาไม่ใช่ชีวิตปัญหาที่คุณเจอกำลังจะจบลงนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ข อบคุณค่ะ และอะไรล่ะคะ ปัญหาก็จะจบลงแล้วสิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้น เห็นไหมคะ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันมีการเปลี่ยนผัน มันจะเปลี่ยนเร็วมากช่วงนี้ก่อนปีใหม่ไทย คุณจะได้รับเลื่อนตำแหน่งโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่คุณวาดฝันไว้ คุณอยากมีบ้านหลังใหม่ หรือคุณอยากสร้างบ้านหลังนี้ให้เป็นบ้านหลังใหม่ เป็นบ้านน่ามองธุรกิจของคุณ คุณวาดฝันไว้ยังไง คุณจะได้สมปรารถนา นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณใฝ่ฝันไว้ ไม่ต้องยึดติด ไม่ต้องยึดติดนะคะ ในเรื่องการงานหรืออะไรก็ได้นะคะ นะคะ หรือว่าจิตใจสภาพจิตใจของคุณก็ตามนะคะ ห้ามยึดติดแล้วสิ่งต่างๆจะเข้ามาหาคุณด้วยความที่นะคะ พลังงานลี้ลับนี้แหละค่ะ จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะ โอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ โอ้ นะคะ คุณต้องปลดปล่อยเขา นะคะ นี่ไพ่เขามาบอกค่ะ นะคะ คุณลองเขาเขา บางคนเขาอยู่ใต้ถุนบ้านคุณนะคะ ขออนุญาตพูดแบบนี้นะคะ บางคนเขาอยู่ใต้คอนโดนะคะ ใต้ถุน คุณลองปล่อยเขานะคะ ลองจุดธูปนะคะ ลองจุดธูปไม่ต้องเชิญพระมานะคะ ทุกคน ไม่ต้องเชิญพระมานะคะ แล้วก็กรวดน้ำ อันสิ่งไม่ดี สิ่งไหนไม่ดีอ่ะ ลองปลดปล่อยเขานะ แล้วบ้านคุณจะมีความสุขนะคะ เขาอยู่ใต้ถุนบ้านคุณบาง บาง คือเขาเป็นเจ้าของแต่เก่าก่อน แต่เขาโดนจองจำไว้อะค่ะ ทุกคน คุณลองปลดปล่อยเขานะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ บ้านคุณจะเป็นบ้านหลังรวยเลยค่ะ นี่เขามาบอกค่ะ นะคะ เขามาบอก อืม เนี่ยค่ะ ทุกคน คุณดูนะ นะคะ มันเหมือนเป็นการจองจำอะ บางคนรออยู่หน้าบ้านรอให้คุณปลดปล่อยอะ เข้าบ้านไม่ได้ อีก อีก อีกดวงหนึ่งก็อยู่ในบ้าน อยู่ใต้ถุนบ้านคุณ เหมือนโดนจองจำมานานแล้ว แต่สื่อสารกับคุณไม่ได้นะคะ ถ้าคุณได้ปลดปล่อยเขาแล้ว แล้วก็อย่าลืมทำบุญกวาดน้ำ อุทิศบุญกุศลให้เขานะคะ ท่องคาถาพญายมนะคะ หรือคาถาล้างกรรมนะ แล้วเขาจะได้ไปผุดไปเกิด ท่องคาถาพญายมหรือคาถาล้างกรรม สองคาถานี้นะคะ อ่า ถ้าใครไม่ ไม่รู้ว่าคาถาล้างกรรมแบบไหนคาถาพญายมเดี๋ยวเราจะโพสต์ให้นะคะ อันนี้หมายถึงแล้วคุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเจออยู่นะคะ คุณจะมีเงินไหลเข้า ธุรกิจการงานของคุณมันจะไม่ติดขัดอีกต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณไปเจรจามานะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ รีบทำค่ะ เขาอยู่นะคะ หน้าบ้านแล้วก็ใต้ถุนบ้านคุณนะคะ ใช้สองคาถานี้นะ คาถาพญายมกับคาถาล้างกรรมค่ะนะคะ เหมือนเป็นบ่วงเวรบ่วงกรรมเหนี่ยวรั้งกันมาค่ะนะคะ เขาก็เลยมาสื่อสารกับคุณนั่นเองค่ะ ให้คุณได้ปลดปล่อยเขาแล้วเขาจะมาช่วยคุณ เขาจะได้รับอิสระนะคะ เนี่ยค่ะ เนาะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ทุกคนค่ะ มีความสุขในทุกๆวัน วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่หมอจะรีบโพสต์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ